แก้ว แก้ว
แก้ว เป็นไรป่ะลูก แค่ถลอกนะ เดี๋ยวไปทำแผลที่บ้านลูก ไม่ต้องเก็บผัก ไหวไหม ไปทางโน้นลูก
แก้ว
เป็นไงลูก
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรจ้ะพ่อ ขอบคุณจ้ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ขอบคุณมากครับ
นี่คือผักที่คุณปลูกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมเป็นเจ้าหน้าที่มกชนะครับ ถ้าพี่มีปัญหาในการปลูกผักให้ได้คุณภาพและมาตรฐานปรึกษาผมได้นะครับ
ดีครับขอบคุณมากครับ
มา
ใช่ค่ะ
น่ารักจังนะเรา
นี่กินข้าวไม่ใช่จะไปกินเด็ก
มา
มา อ่ะบอกดิ
อร่อยจังเลยอะเจ๊
อ้าวฝีมือระดับนี้แล้วไม่ต้องพูดถึงอ่ะ
รอ
ไหนอันนี้ใช่ไหมอร่อย มาชิมสิ
เอ๋ลองชิมลองชิม ทำไมอ่ะ
เจ๊เนี่ยแหละของเจ๊เนี่ย โอ้โหมีแต่กลิ่นฟอร์มาลีนกินไม่ได้ยังไง
ฮะ ฮะ กินฟอร์มาลีนเหรอ
โอ้โหเจ๊ อะไรของเจ๊เนี่ย
กินฟอร์มาลีนจริงๆด้วยอ่ะ
จริงเหรอทำไมไม่เห็นได้กินเลยล่ะเจ๊
โอ้ย
ฮะเอาอย่ากินโอ้ยหรือกินเข้าไปแล้วอ่ะอันนั้นอ่ะว่าไม่ได้กะว่าจะผัดใส่ลงไปอ่ะมันเป็นหนอนที่มากับผักอ่ะ
เอา
นี่ไง
เดี๋ยว อ่ะ ตะกี้บอกอร่อยกินไป ดูท่าทางสินค้าที่ของเราอ่ะจะส่งออกไม่ได้แล้วนะทางกรมเขาไม่ผ่าน
ฮะ เอ้า เป็นไปได้ยังไงอ่ะก็ไหนเฮียบอกว่าเฮียตรวจสอบแล้วใช่เหรอ
ผมจะไปรู้ได้ยังไงก็มันเพิ่งออกกฎมาเดือนที่แล้ว
เอ้าแล้วเฮียไม่ได้ตามข่าวเหรอเราค้าขายนะเฮียถ้าสมมุติว่าเราไม่ตามข่าวเนี่ยเราค้าขายน่ะก็มีแต่เจ๊งนะเฮีย
จริง
ดูอย่างแฟชั่นหนูสิหนูยังแบบว่าเลิศตลอด
เอาอย่างนี้ไหมครับผมว่านะเราไปตามเฮียติเล็กกลับมาไหมครับผมว่าเห็นคุณนายแม่บอกว่าเฮียติเล็กเราจะกลับมาใช่ไหมครับ
อ๋ออีว่าจะกลับมาสัก 2-3 วันนี้แหละ โอ๊ยถ้าตีเล็กอยู่นะเหตุการณ์อย่างเงี้ยไม่เกิดขึ้นหรอก
ซอ ต้องโทษมาโน่นดิ
เอาเฮีย ไอเนี่ย
เอ้าหรือไม่จริงชวนเล่น iPhone อยู่ได้ Winning อยู่ได้
อะไรวะพวกลือนี่นะโตอย่าเรียกโตเลยแก่จนจะลงอย่างเงี้ยยังเล่นเกมกันแบบเด็กๆอีกเว้ย
เจ๊เดี๋ยวก่อน
อะไร
ลูกเจ๊ก็เหมือนกันนั่นแหละ
ทำไม
แหมก็ชวนพวกผมเล่นเหมือนกันแหละ
ตัวชวนเลยแหละ
ตัวชวนตัวดีเลย เจ๊ก็อีกคนน่ะเวลาเลือกผักอ่ะเลือกผักให้มันกินได้หน่อยเลือกเหี่ยวจะตาย
เฮียนี่ถ้าเกิดเฮียคิดว่าเฮียเนี่ยนะเลือกผักได้เก่งกว่านะเชิญไปเลือกเองเลยตาอ้วนนี่ไม่ได้มีเครื่องสแกนนี่จะได้กวาดไปในตลาดแล้วรู้เลยว่าผักผลไม้ชนิดไหนมันมีสารอะไรปนเปื้อนอยู่บ้างอ่ะ ถ้าอย่างเงี้ยมีสารโบท็อกซ์อยู่บนหน้าอย่างเงี้ยอ้วนรู้ ใช่ปะ หน้าแน่น ตีเล็ก
อะไรไม่เฮีย
ก็ทางยุโรปสิเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบสารปนเปื้อนมากขึ้น
ทั้งหมดเลยเหรอเฮีย แล้วทำไมเฮียไม่ติดตามข่าวสารอะไรเลยอ่ะ แล้วทีนี้เราจะเอาไงกันดี
อ่ะคุณผู้จัดการคุณมีอะไรนำเสนอมาสิ
เรื่องนี้นะครับผม ขอ ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ พอดีเครียดทีไรปวดท้องทุกทีเลยครับขอโทษนะครับ
จะไปไหนก็ไป
นี่นะถ้าเกิดว่าอากงอีไม่ฝากไว้นะอ้วนไล่อีออกไปตั้งนานแล้ว จะเลยจริงๆเลยเนาะบริษัทอ้วนเนี่ย
นี่ขอโทษนะกว่าจะเคลียร์งานเสร็จอะรอนานหรือเปล่าเนี่ย เออแล้วนี่สั่งอะไรหรือยัง อืมทานนี่กันไหมตีเล็กอันนี้ก็น่าทานนะ ตีเล็ก ตีเล็ก ตีเล็ก
เมื่อกี้ว่าไงนะ
เป็นไรเนี่ยเห็นนั่งเหม่อแต่เข้ามาแล้วนะมีอะไรหรือเปล่า
คือที่โรงงานมีปัญหานิดหน่อยนะ
อ้าว มีปัญหาอะไรหรอ
ทางยุโรปอ่ะเขาสั่งตรวจสอบสารปนเปื้อนเพิ่มแล้วสินค้าที่เราจะส่งออกอ่ะมันไม่ผ่านมาตรฐาน
โอ้ย แล้วทีนี้จะทำไงอ่ะ
อืม ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยอ่ะและที่สำคัญนะยังไม่รู้ว่าจะไปหาวัตถุดิบที่ไหนที่มันตรงตามมาตรฐานที่เขากำหนดเพื่อจะมาแปรรูป ไม่งั้นมีหวังส่งของไม่ทันตามออเดอร์แน่
นี่ปัญหาใหญ่เลยนะเนี่ย งั้นเอางี้ไหมปูมีญาติคนนึงเขาจบเกษตรมาตอนนี้เขาทำงานอยู่มกอช ปูว่านะตีลองไปปรึกษาเขาดูสิเขาน่าจะให้คำแนะนำดีๆได้แน่เลย
ๆมกชคืออะไรครับ
อ้าวก็สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติไงนี่อย่าบอกนะว่าตีเล็กไม่รู้จัก เป็นเจ้าของโรงงานแท้ๆนะเนี่ย
เอาสิดีเลยกำลังอยากหาคนปรึกษาอยู่พอดี
ได้เลยงั้นเดี๋ยวปูนัดคุณอาให้สัก วันจันทร์ดีไหม
ขอบคุณมากๆเลยนะปู
นี่ อะไรอะตีเล็กคนเยอะแยะเลย อ้าว
สวัสดีครับคุณปูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณชาติ
หาที่นี่ยากครับ
อ๋อไม่ยากเท่าไหร่หรอกค่ะ
งั้นเชิญด้านในก่อนนะครับท่านรองรออยู่
ได้ค่ะ คุณชาติคะนี่คุณเกียรติธวัฒน์ไงคะที่จะมาพบท่านรองอะค่ะ ส่วนนี่คุณชาตินะจ๊ะติเล็ก
รบกวนด้วยนะครับยินดีครับ
ก็ถ้าเกิดว่าติเล็กมีปัญหาอะไรอยากจะถามท่านรองก็ถามได้เลยนะ
ท่านรองครับมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ชื่อเกียรติวัฒน์ครับ
อืม ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ครับ
เห็นว่าที่โรงงานมีปัญหาเหรอคะ
ครับช่วงนี้ผมมารับ กิจการแทนคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ที่โรงงานมีปัญหามากพอสมควร อยากจะได้คำปรึกษาจากท่านรองนะครับ
ปัญหาของคุณอยู่ที่การเลือกใช้วัตถุดิบนะคะ การที่จะแบบเลือกวัตถุดิบที่ดีเนี่ยคุณต้องคำนึงถึง2ประการด้วยกัน ประการที่1คือเรื่องของคุณภาพ กับอีกประการหนึ่งเรื่องของความปลอดภัย เพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือว่าคุณไปเลือกซื้อวัตถุดิบที่มาจากฟาร์มที่ได้รับการรับรอง GAP นะคะ เพราะว่าฟาร์มเหล่านี้เนี่ยก็จะมีการควบคุมการผลิตที่ดี ไม่ใช้สารยาฆ่าแมลงหรือศัตรูพืชเนี่ยนะคะที่ทำให้เกิดการตกค้าง อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่ามันมีการควบคุมจากหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงนะคะแล้วสินค้าเหล่านี้เนี่ยก็จะได้รับการรับรองQ นะคะหรือว่าคุณภาพสินค้าหรือที่เราเรียกว่า Q Mark เนี่ยไปด้วยเลย
สวัสดีครับคุณแก่น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ผมพาทีมงานมาด้วยครับ
โอ้ดีมากเลยครับ ถ้างั้นไปดูไร่ผมเลยดีกว่าครับ
ไปครับ
เชิญครับ เชิญครับ
ก็อย่างที่คุยกันในคราวที่แล้วละครับ ทางมกอชของเราก็จะมีหน้าที่ในการส่งเสริมและให้คำแนะนำกับทางเกษตรกร และถ้าเกษตรกรทำได้ตามมาตรฐานก็จะได้รับใบรับรอง และสามารถนำเครื่องหมายคิวไปใช้ได้ครับ ส่วนขั้นตอนของการปฏิบัตินั้น คุณสมศักดิ์เจ้าหน้าที่จากกรมส่งเสริมการเกษตร จะมาเป็นผู้แนะนำให้กับคุณแก่นครับ
ผมสมศักดิ์ครับเกษตรตำบลที่รับผิดชอบ ตำบลนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีปัญหาอะไรติดต่อผมในที่สำนักงานเกษตรอำเภอแล้วกันนะครับผม
ขอบคุณครับ เฮ้ย
แกน ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
อ๋อ พอดีคุณชาติคุณนก เจ้าหน้าที่มกอช เข้ามาแนะนำเรื่องมาตรฐานเกี่ยวกับสินค้าเกษตรว่ะ
อ๋อเหรอ
สวัสดีครับ มีอะไรก็ปรึกษาได้นะครับ
อ่า สวัสดีครับไม่เป็นไรครับ สำหรับผมไม่จำเป็นหรอกครับ
เฮ้ย ฉันว่าแกน่าจะ
พอเลยแก่น เอ็งอยากทำอะไรก็ทำไปเลย นะไม่ต้องไปยุ่งกับข้า ข้ามีดีของข้าอยู่แล้วเว้ย ผมขอตัวแล้วครับ
ไม่เป็นไรครับ เขาอาจจะยังไม่เข้าใจหรือเห็นความสำคัญ ก็คงต้องใช้เวลาอีกสักพักที่คนส่วนใหญ่เขาจะเข้าใจ
พี่ๆจากมกอช ทำให้หนูรู้ว่า เราสามารถใช้สารเคมีอย่างปลอดภัย ทั้งตัวเราและคนอื่นได้ ด้วยการใช้อย่างถูกต้องตามหลักการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี เมื่อแปลงผักของพ่อผ่านการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรแล้ว ผักก็ขายได้ราคาดี มีแหล่งรับซื้อที่แน่นอน มีรายได้ที่มั่นคง และทำให้ครอบครัวของเรามีชีวิตที่ดีขึ้น
ผักสวยมากเลยนะครับ
อ๋อ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่มกอชครับ ที่ให้คำปรึกษากับชาวบ้านแล้วก็ผม ผักถึงได้ออกมาสวยแล้วก็ได้ตัวคิวครับ
งั้นเดี๋ยวเชิญติดต่อเจ้าหน้าที่ข้างในนะครับ ผมสองคนขอตัวก่อน พอดีมีธุระ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
แม่น่าจะอยู่กับเรานะพ่อ
แม่อยู่กับเราเสมอจ้ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะส่วนหนึ่งของแม่ อยู่ในตัวลูกตลอดเวลา
ตอนที่ครูให้วาดรูปวีรบุรุษ ในตอนนั้นหนูไม่รู้ว่าจะวาดรูปอะไรดี แต่ตอนนี้หนูรู้แล้ว เกษตรกรทุกคนก็เป็นวีรบุรุษเหมือนพ่อของหนู และพี่ๆจากมกอช.ได้ ด้วยการผลิตสินค้าเกษตร ตามมาตรฐานสินค้าเกษตร ที่มีเครื่องหมาย Q เป็นสัญลักษณ์ หนูขอขอบคุณ Q MAN ทุกคนค่ะ
สินค้าคิวขายดีไหมครับ
เราจะซื้อของอะไรเนี่ยจะต้องรู้จักเลือกของที่ดีมีคุณภาพ แล้วก็สังเกตนะ สัญลักษณ์นี้เลย รูปตัวคิว ถ้าอยากได้ของดีมีคุณภาพต้องสังเกตสัญลักษณ์ตัวคิวครับเก่งมากครับป้อมา นี่นะ แนบหน้าไว้
เท่าแก่ครับหมูผมโตเต็มที่แล้วครับจับขายได้แล้วครับ
หรือใช้สารเร่งป่ะเนี่ย
โอ้ยแน่นอนไอ้เรื่องนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วแดงแป๊ดแดงยิ่งกว่าเก่าอีกครับเท่าแก่
เฮ้ยไม่เอา ก็เดี๋ยวนี้นะเขียงหมูที่ตลาดอ่ะ เขารับซื้อหมูจากฟาร์มที่ได้มาตรฐานทั้งนั้นแล้ว
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยก็คนผู้บริโภคอะสิเขากลัวสารเร่งกัน อันตราย
แล้วหมูผมอ่ะเท่าแก่
ก็เรื่องของเรือ
เอาทำไมเท่าแก่พูดอย่างนั้นน่ะ ผมเลี้ยงมาตั้งหลายเดือนแล้วเท่าแก่เมื่อก่อนเท่าแก่ยังขายผมอยู่เลย
ไหวไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวไปดูก่อนดิ
เอาแล้ว
มันไม่ อาหารผมอะหมูผม
เรื่องของเรือ
เดี๋ยวก่อนดิเท่าแก่แล้วหมูผมอะ ค่าอาหาร ครับ โอ้โห ไม่ทำไงเนี่ย ขายใครอะขายหมาที่ไหนเนี่ย
ไม่เอาแล้วกินแต่หมูอ่ะ
แล้วทำไงได้อ่ะก็มันขายไม่ออกอ่ะ แล้วอยู่ในตู้เย็นอีกนะ บานเลย
ทิ้งไว้งั้นแหละ ไม่อยากกินเหล้า
ก็เพราะเธอกลัวแต่จะไม่แดงไม่แดงเพิ่มอย่างนั้นแหละเอาอีกเอาอีก
นี่เธอโทษฉันคนเดียวเลยเหรอ
ก็มันจริงไหมเล่า เป็นไงต้องมาเกลียดจนกินจนเมามันหมดแล้ว